สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ มาพบกับครูค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่วิชาภาษาไทยเล่มวรรณคดีลำนำของชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้อ่านกันไปบ้างแล้วนะคะในเรื่องของเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคะ วันนี้เราก็มาทบทวนกันอีกนิดนึงนะคะ เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยนี่นะคะเป็น เป็นเรื่องที่เราได้อ่านไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทีนี้ คนขายหนังสือเร่เขาบอกว่าจะอ่าน ให้เด็กชายตัวเล็กฟังอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ซึ่งก็คือเป็นเรื่องของสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือ คนขายหนังสือเร่ลูบหัวเด็กน้อยยังเอ็นดูแล้วก็เริ่มต้นอ่านเรื่องใหม่นะคะ เรื่องใหม่ของวันนี้ก็คือ วิชาหนาเจ้านะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มอ่านกันที่เรื่องนี้นะคะ วิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชาหนาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าง่าวว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เฮอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะง่าวเพราะโง่ บ้างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา อยู่หน้าราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคลนะคะ นี่เป็นเรื่องใหม่ที่คนขายหนังสือได้อ่านให้เด็กชายตัวน้อยตัวน้อยฟังอีกเรื่องนึงนะคะ นี่เป็นบทร้อยกรองง่ายๆสำหรับให้เด็กๆฝึกอ่าน คนขายหนังสือเร่อธิบายเมื่อจบ เรื่องนี้บอกให้เรารู้ประโยชน์ของการเรียน ถ้าเราไม่รู้หนังสือหรืออ่านหนังสือไม่ออก คนอื่นๆก็จะหัวเราะเยาะเอาได้นะคะ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนนี้เขารู้สึกอายที่อ่านหนังสือไม่ออก จึงไม่กล้าพูดอะไรอีกนะคะ คนขายหนังสือเร่สังเกตได้ เขายิ้มและลูบหัวเด็กชายตัวเล็กเบาๆ ไม่มีใครอ่านหนังสือออกตั้งแต่เกิดหรอกนะ ถ้าอยากอ่านหนังสือออก เราก็ต้องเรียนหนังสือ ต้องขยัน ไปโรงเรียนทุกวัน และต้องฝึกอ่านหนังสือทุกวัน ถ้าเธออยากอ่านหนังสือเก่ง ก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้ารับอีกครั้ง คราวนี้เขายิ้มออกมาได้ เธออยากได้หนังสือเล่มไหนล่ะ เลือกหยิบเอาสิ ฉันจะให้เธอไว้อ่านโดยไม่ต้องซื้อ เด็กชายตัวเล็กทำตาโต เหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พี่จะให้หนังสือผมจริงๆหรือครับ เขาถาม ใช่ คนขายหนังสือเร่บอก ฉันจะให้เธอเอาไว้อ่าน ถ้าเธอขยันอ่านบ่อยๆ ไม่ช้าก็จะอ่านได้ เด็กชายยิ้ม เด็กชายยิ้มอย่างดีใจและพูดว่า ขอบคุณครับ แล้วรีบเลือกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง หนังสือที่เขาเลือกเป็นหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ เขาอยากได้หนังสือเล่มนี้มานานแล้ว ใต้ร่มไม้ใหญ่อากาศสดชื่นเย็นสบาย คนขายหนังสือเร่กับเด็กชายตัวเล็กกำลังช่วยกันเก็บหนังสือใส่กระเป๋า คนขายหนังสือเร่มีความสุขที่ได้อ่านหนังสือให้เด็กชายฟัง เด็กชายตัวเล็กมีความสุขที่ได้รับหนังสือจากคนขายหนังสือเร่ผู้ใจดี เขาบอกตัวเองว่าจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้ในเร็ววัน และหากคนขายหนังสือเร่ผ่านมาอีกครั้ง เขาจะได้อ่านหนังสือให้คนขายหนังสือเร่ฟังบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกรอบนึงนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้เวลาเอาไปทำใบงานจะได้ทำได้ถูกต้องยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ฝากผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ เพราะว่าใบงานของสัปดาห์นี้ก็คือให้นักเรียนนะคะ ได้ไปคัดลายมือเรื่องของเด็กเอ๋ยเด็กน้อยแล้วก็เติมคำในเรื่องของวิชาหนังเก้าด้วยนะคะ เดี๋ยวครูทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงพากเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำให้ครบนะคะ ให้เต็มแล้วก็ ฝากนักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย สำหรับวันนี้ครูไปแล้ว สวัสดีค่ะ